สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น XO ให้ชนะเกือบ 100% ซึ่งจะเป็นไงไปดู นี่จะเล่นกับบอทเอายากสุดเลย นี่ถ้าเป็นฝั่งเริ่มก่อนเนี่ย เราจะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราให้นี่ก่อน ให้เราฝ่ายเริ่มก่อน เดี๋ยวตัดตอนที่เราเริ่มก่อนเลยกัน คือที่เห็นผมแพ้เนี่ย คือบอทมันเริ่มก่อนนะ ผมเลยยอมไป ซึ่งวิธีการทำนะครับ ให้เราขีดตรงมุมนี้ แล้วก็มุมขวาล่างนี่ แล้วก็มุมล่าง เราก็ชนะแบบใสๆเลย จะเป็นมุมไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เราโดนแก้ทาง ซึ่งถ้าใครคิดไม่ได้นี่ ยังไงก็เราก็ชนะชัวร์ผมบอกไม่ได้ 100% นะ เนี่ย ก็ชนะ ให้เป็นมุมไหนก็ได้นะ แต่แค่ให้มันเป็น3มุม ผมเอามุมนี้ก็ได้ เอ้า จะเอามุมนี้ก็ได้นะเนี่ย อย่างมุมเนี้ย โอเคชนะละ easy แต่เราต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเท่านั้นนะ เอาเป็นมุมนี้ก็ได้ ชนะ เนี่ยแหละวิธีง่ายๆเลย ถ้าใครคิดวิธีแก้ไม่ทันก็เละ โอเคก็วันนี้มีแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ